เสียงกลดังมากเลย
ใช่
ใช่เปิดประตูเร็วเปิดประตูพี่เกมอยู่ไหน
นี่ไงมาแล้ว
มา
โอ้โห
นี่มานี่ทางนี้ทางนี้ มาคุกกี้ทางนี้
ไม่ใช่ทางนั้น
เราไม่แนะนำตัวไม่แนะนำตัวอะไรเลยนะ
ข้างบน
ตรงนี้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 พี่เจสังเกตไหมมันมีคนอันนั้นด้วยนะมาหยิบคุกกี้
เก็บคุกกี้เร็ว
เก็บคุกกี้
ไปมานะ
เฮ้ย
Give me them cookies back!
ตกใจ ตกใจ
นี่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 
ตกใจมากเลย
Granny's coming to get you.
เฮ้ยมันขี้โกงมากเลยอ่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้
มันชื่อคุณป้าอะไรอ่ะ
Granny's coming to get you.
ไปหยิบคุกกี้แล้วมันต้องไปหยิบกุญแจก่อนพี่เกมมันถึงจะขายได้
แค่ไหน
It was my eye!
ไหนอะ
Got you!
ต้องไปหยิบกุญแจก่อนพี่เกม
พี่เกมโดนจับ
Give me them cookies back!
ไปถึงล่าง
ทางนี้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 
จะอยู่ ห้องที่ยายนอน
ทางไหนทางไหน อยู่ไหน
อยู่ห้องคุกกี้กุญแจอยู่ห้องใกล้ห้องคุก
อยู่นี่พี่เกมอยู่ตรง
กี้
นี้
Granny's coming to get you. Got you!
โอ้
ตายยัง
พี่โกน
ไม่รอดโดน เอาใหม่ อยู่ไหน
Give me them cookies back!
ตามมาพี่เกมตามมาพี่เกมตามมาเร็ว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 
โอเค โอเค
Here's Granny!
กุญแจอยู่ไหน
เก็บเราวิ่งวนเลยเก็บเราวิ่งวน
Granny's coming to get you.
ไม่บอกให้วิ่งวนตั้งแต่แรก
Come here, you!
ไม่ แล้วประเด็น
Here's Granny!
คุณป้าขี้โกงมากเลยนะ คุณป้านั่ง
What?
ไอ้นี่มา
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยไปไหนอ่ะ
ไม้โคตรเหมือนอ่ะ อุ้ยอุ้ย
เออ
โอ้ยเพชรตก
ตกเหมือนกัน
มันขี้โกงอ่ะ
มาเร็ว
ขึ้นมารอพี่เกมนะจ๊ะ
โหมี จ้าขึ้นมาแล้วโอ้ยขึ้น
ขึ้นมารอพี่เกมเอ้า
มาขึ้นไปฝั่ง
พี่เกม
แบบหนึ่ง
ต่อไปเราจะเล่นเกม ตรงด้านกดตรงเกมด้านซ้ายตรงกลาง กดตรงเกมด้าน
โอ้โห
ตรงกลางแล้วต่อไปเราจะเล่นเกมอะไร เกมโคตรเยอะอะ
ไปไหนต่ออ่ะอ๋อ
ทางนี้ทางนี้
อุ้ย
เพชรอะเพชรไปไหน
จะไปไหนจ้าไอ้หัวร้อน อ่ะอันนี้ห้ามโดนสปริงใช่ไหม
พี่เกม
ใช่ห้ามเดิน
เอื้อ โอ้ย
ใช่ไหมสปริงเกิล
ไป
Give me the cookies back!
นี่ต้อง วิ่งหนียายนี่ต้องวิ่งหนียาย
เอ้า เสียงยายเหรอ
Here's Granny!
โอ้โห ต้องเรียกว่าอาม่า
ทางนี้ลงหลุมลงหลุม ลงหลุมลงหลุม
อาม่าลงมาได้ไหม
เพชรอะเราเพชรข้ามเร็ว
เสียงใครนอนอ่ะอาม่านอนแล้วเหรอ
ใส่รองเท้าที่มากันว่า
อุ้ย
อ้าว
เตรียมตก
ถือว่า
เอ้า
พิจารณาว่าเป็นการข่มขู่ธรรมดาด้วยปืนปลอมนะครับ
เอ้าตก
ฉันว่าอัยการจอมเขาจะแต่งเรื่อง
เออ อุ้ย
มาหรือยังทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
พี่เกมมา เกมมายัง พี่เกม
ว่าไงครับ
พี่เกม
มาแล้วครับ ไปกันเลย
มาแล้วอุ้ย เห็นพี่เกมพี่เห็นพี่เกมข้างล่างล่องหนอยู่อ่ะ
<laughs> เพชรอยู่บนหัวพี่เกมเนี่ย กับเอามาแล้วเนี่ย ไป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 
ชิวจัง
easy อ่ะง่ายมากเลย แต่กว่าจะมาได้เหนื่อยมาก
เมื่อไหร่จะถึง ถึงแล้วนี่ไงเกม
เฮ้ย ผีเหรอเฮ้ย มองไม่เห็นนั่นน่ะนึกว่าภาพลวงตา ไปไหนต่อ
เอ้ยเอาเพชรก่อน
พี่เกมมานี่ก่อนพี่เกมมา อยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
เกมมาอยู่ตรงนี้เกมมา
อยู่ข้างหน้า
ทำไมอ่ะ
อยู่ตรงนี้
ทุกคน
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้ พี่เกมหัวล่องหน พี่เกมหัวล่องหนมีแต่ผมดูดิ
ไหน <laughs>
พี่เกมอะมี
ช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกผีหลอก
อ้าวแล้วทำไมคนอื่นเป็น
ด้วย
พี่เกมพี่เกมต้องมาตรงนี้พี่เกมตามมาพี่เกมตายก่อนพี่เกมตายก่อนตามพลอยมา ทุกคนตายตามพลอยมาทุกคน ทุกคนต้องตายตามพลอยมาเร็ว
เอื้อ เฮ้ยผีน่ากลัวมากใส่แว่นด้วย
ตามมาตามมาพี่เกมตามมานี่นี่นี่ตามมา ผิดทาง
เอา
ตามมา
โอ้โห เอาไหม
เรามาทาง
ออกแล้วทุกคน
อะไรครับเนี่ยมาสิ
งั้นเอาใหม่งั้นเอาใหม่
แต่ทางออกแล้วเพชรนำทาง ทำไมทุกคน
เนี่ยตามมาตามมา
เพชร
ไหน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 
นำไหมตามมา
ไม่เอาผิดทางเหมือนเมื่อกี้นะ
ข้างหลังมี
นั่นเถอะ
ตามมาตรงนี้แหละช่องนี้แหละตรงนี้แหละ ก็เลี้ยวแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวเออเลี้ยวถูกแล้ว
อันนี้เราต้องหนีคุณยายเติมตามมา
เนี่ย อย่าบอกนะ
Give me them cookies back!
เบื่อคุณยายมากเลย
อ้อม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 คุณยายนะ
ได้ยินเสียง
เอาโดนจับได้แล้ว เอา มา
Give me them cookies back!
ห้ามโดนตัวยาย
แล้วก็มา
ทุกคน
Got you!